เอ๊ะบ้านใหญ่นี้
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะดูค่ะประมาณนี้นี่น้ำมันท่วมค่ะน้ำมันท่วม นี่จิตอาสาเขามาช่วยเกี่ยวข้าวค่ะ นู่นลอยคออยู่กลางน้ำนู่นน่ะ ส่งเสียงหน่อยทางนู้นน่ะ อู้ท้าโอ้ยน้ำท่วม
เกี่ยวไปนะ นี่
นี่ค่ะ
ถ่ายรูป เอไลสดตอนนี้น้ำลดแล้ว
น้ำยังไม่ลด
ลดแล้วแต่
ดูสินะลอยคอเกี่ยวข้าวอยู่นู่นน่ะ
เออเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
โอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วยังไม่เสร
เอออย่างนิดหน่อ็ย
จ
ทีมงานเกี่ยวอยู่
โอสนอเลนอ
เกี่ยวอยู่
ว่ายังไงคะ
โอ้ยสปาเกี่ยว
อันนี้สามีท่านผู้ใหญ่หมู่สิบห้าค่ะ ดูผู้ใหญ่หมู่เราเหรอเนี่ยหมู่สิบเอ็ดเหรอคะ โอ้ยสู้ๆดูอ้อย อ้อยเพลิงรมควันอีกต่างหาก อืม นี่ค่ะขอบคุณนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันเกี่ยวข้าว โอ้ยเล่าเรามาเลยเองตื้อ
จ้า
อู้ ขอบคุณหลายๆนะคะที่มาช่วย
รู้ยังไงไปเลย้
โว ยนอสนอเลยอันนี้ไอ้แสตะบุญ
นี่ไง รู้เลย
นี่ค่ะน้ำท่วม น้ำเข้ามาถึงนี่แล้วค่ะนี่ นี่เห็นไหม โอ้
โอ้มาไทย
แสรสมองเลยจ้าแสรสมองด้วยจ้านี่ ตึเลิงมาดอนเลยเฮยอนุราชจอลอยคอหนูเก่งเลย โอ้ย ส่งเสียงหน่อยบอกเพื่อน
จ้า
เอาไว้บอกไอ้เก่งเลยบอง
ร่วมด้วยช่วยกัน
โอ้ย
อยากได้แนวอยากได้แนว
โอ้อยากได้แนว
อยากได้แนวน้ำท่วม
จ้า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  โอ้เก่งมากเลยดูซิลอยคอน้ำถึง ถึงคอเลยอ่ะ โอ้ยมือบอง ยังไงก็สู้เนาะเพราะมันจะได้เกี่ยวแล้วอะ ยังไงก็สู้เนาะค่ะเนาะน้ำมันถึงนี่แล้วอะ นี่แต่ทางไปเก็บเห็ดยูคาค่ะนี่ ดูสิคะนี่น้ำขึ้นมาถึงขนาดนี้ คนก็มาช่วยจิตอาสาดูค่ะ นี่ค่ะขอบคุณนะคะ
ช่วยช่วยกันไป
เออแล้วตาบุญทำไมไม่ลงไปเกี่ยวอ่ะ
โอ้เรา
<laughs>
มาแล้ว
โหแน่นอนแล้วว่ะ โอ้ยเนาะ
เราลงไป
ทำยังไงได้ชาวนามันต้องสู้อย่างนี้แหละเนาะ
นายโม นี่
จ้า
เอเลสดู
นี่หอยแต่
เออตอนนี้น้ำกำลังท่วม
<laughs>
เตียงอันใหญ่มือ
ใช่
น้ำลดแล้ว
น้ำลดแล้ว
เอ้ยใหญ่
น้ำที่ไหนมันลดน่ะนะลอยคออยู่นั่นน่ะ
เออเอ็งใหญ่หรือเอา ห้ามรุย
<laughs>
เอ็งใหญ่ตัว
เกี่ยวตั้งแต่กี่โมงเนี่ยโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
น้ำจุเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานโอ้ยายพลาย เรายายอ้อยตือลีจอ
จังมันฟื้น
โอ้ยบ่เอาเด้อน้ำท่วมแบบนี้
โฆษณาด้วยว่าใครอยากได้พันน้ำท่วม
เออใครอยากได้ข้าวพันน้ำท่วมมาเอาเด้อค่ะนี่ลอยคอเกี่ยวแบบนี้แหละ สุกก่อนเพื่อน อันนี้นาปรังหรือเสดยนี่
ไม่ใช่นาปรังที่ไหนก็
เอาวอยนี่กอคอ
กคสิบห้าไง
โอ้ยพันนี่บ่เอาเด้อน้ำท่วม
เม็ดตุย
นี่ไปล่องเลยจอตึนี่
นี่
ล่อง
หน่วยเมียนต่อ
เอาวอยบังพี่นางดอนพงเยอะนะจอ ถึงเราไหมอ่ะ ไม่ถึงเนาะ
ท่วมพอเป็นพิธีครับ
อ๋อเหรอท่วมพอเป็นพิธีผู้ใหญ่ว่าท่วมพอเป็นพิธี
แต่อย่าลืมว่าพฤศจิกาก็เคยท่วมมาแล้ว
โอ้ยอย่าท่วมเด้อค่ะเด้อสงสารดูรวงข้าวมีแต่สวยๆอ่ะ
ปีห้าสาม
เนี่ยครึ่งต้นแล้วค่ะ นานาผู้ช่วยเสิร์ชบอนี่นะ โอ้ยผู้ช่วยเสิร์ชเอ๋ยเจ้า หายใจบ่ทั่วทองเด้อ
โอ้ยอันเจ็บ
แล้วบนทัวทองได้โดนแมงงอดต่อย
แมงงอดต่อยแมงงอดต่อยหยัง
ต่อยแนว
ต่อยแนว
ที่มันไปต่อยไข่
โอ้ยแต่บ่ต่อยแนวก็ศูนย์พันพอแห้งแล้ว
ต่อยไข่สลบเลยเลย
โอ้โอ้บอกเพื่อนบอกไอ้ทอรหดเมนบอง สุดยอดสุดยอด
แม่ ถ่ายรูปกับผมอ่ะ ทำไมมันท่วมอย่างนี้วะ ยายถ่ายรูป เอาถ่ายรูป
เกี่ยวกับ
ต้นไรเนาะ
นี่ค่ะ
หันมาหันมา
ช่วยช่วยกันดูสิคะ ยายนีพอรู้ข่าวว่าเขาเกี่ยวน้ำเกี่ยวข้าวน้ำท่วมยายนีรีบวิ่งมาเลยอ่ะ มีคนสนับสนุนให้มาค่ะ โอ้ยหนอ
รักทุกคน
รักทุกคน
โอ้
นี่ค่ะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะน้ำท่วม
ผู้ใหญ่นั่นบ่มาปะ
ใช้เอาปลามาย่างเนี่ยเอาหอยมาจีก็ได้เด้อหนู
เออเอาหอยอยู่ไหน
โอ้ยนะคะหอยจีจีหอยค่ะหอยใหญ่ๆเนี่ยค่ะ หอยใหญ่ๆมันใหม่แล้ว
เออมันไม่แล้ว
มันใหม่แล้วค่ะ โอ้ยนอจีหอยจีหอย นี่ค่ะ ประมาณนี้แหละขอบคุณมากๆนะคะพวกจิตอาสาทั้งหลาย ดูซินะกำลังใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่
จะห้องแหบเนาะ
เออ หอยจีหอยจีนี่ค่ะเกี่ยวมาใส่รถ ไม่งั้นจะหนีน้ำท่วมไม่ได้ละค่ะ
หอยจีฮีจอย
ให้
เอาแล้วมันจอย
มันอย่าท่วมไปถึงนาของยายนีเด้อ ในนายายนีอยู่ข้างบนนี่ นายายนอมท่วมหมดแล้วเหรอ โอ้ยเนาะเนาะ ดูสิคะนี่ บ่เกี่ยวก็เสียดายเนาะยานบ่มีกินเนาะค่ะเนาะนี่ คนขึ้นรถ อันนี้รถอะไรนี่ รถตะป้องบ่ โอ้ยนี่ขอบคุณหลายๆที่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ พี่น้องเรานี่เนี่ยจิตอาสาไม่เกี่ยวก็เสียดายเนาะ เห็นผลผลิตเยอะขนาดนี้แล้วก็ต้อง
มานั้น
นี่เสียดายข้าว
ต้องรถ รถตรงห้าฟ้าเฮยอันนี้ติด
นี่โนโยตฮาลีนานี่
รถจะปรุง น้องรถ
นี่อันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนี่มาทำกับข้าวให้จิตอาสากินค่ะ กำลังจะตำส้มตำเนาะค่ะเนาะ โอ้ยนึกว่าจะไม่ท่วม มันก็มาอยู่เนาะ ที่มันเคยท่วมมันก็มาอยู่ นี่เขากำลังจะตำส้มตำเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนาะ อันนี้อันนี้มาประมาณนี้ก็พอเนาะอย่ามาเยอะกว่านี้เด้อ ให้กลับแค่นี้แหละ
พี่เป็นพีมนก็หัน
โอ้ ค่ะนี่ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ